สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้บริษัท เจ เอส มีสินค้ามานำเสนอสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะหาเครื่องทุ่นแรงนะคะ ในการยกรถซ่อมรถนะคะ วันนี้เรามีแม่แรงตะเข้นะคะ สามจุดห้า โหลดเตี้ยค่ะ ของบริษัทเราจะมีสีแดงและสีน้ำเงินนะคะ ยกสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ ยกต่ำสุดอยู่ที่ ห้าสิบจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักตัวเครื่องนะคะ สามสิบสาม กิโลค่ะ ความกว้างของแพ็กเกจของสินค้านะคะ อยู่ที่ สี่สิบ กว้าง สี่สิบสอง ค่ะ ยาว แปดสิบ สูง สิบเก้า นะคะ อันนี้ค่ะ สามารถเป็นเครื่องทุ่นแรงในการยกรถซ่อมรถนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการแม่แรงตะเข้นะคะไปใช้ในการยกรถซ่อมรถค่ะ ของเรานะคะ แม่แรงตะเข้ สามจุดห้า ตันนะคะ ของเรามีทั้งสองสีนะคะ มีทั้งสีแดงและสีน้ำเงินค่ะ ให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะคะ
ใช่ คิดว่าดีนะคะ มีติดไว้ไหม เพราะว่าช่วยช่วยในกรณีฉุกเฉิน
จะติด จะติดร้านก็ได้ค่ะจะติดบ้านก็ได้เนาะติดรถก็ได้ค่ะถ้าลูกค้าสนใจสามารถทักแชทสั่งซื้อได้เลยนะคะ
อืม ติดรถก็ได้อืม ก้อน ใช่ ตัวด้ามพี่ลองหยิบให้ดูหน่อยได้ไหมคะ มันมันมีสองท่อนนะคะ ก็คือเป็นแบบนี้เลยอ่าถ้าคุณลูกค้าซื้อไปก็ใช้งานง่ายนะคะแค่ใส่ด้ามใช่
ประกอบก็ง่ายค่ะ
แค่ใส่ด้ามจริงๆค่ะสามจุดห้า ตันตัวนี้นะคะ ล้อเขานะคะ ก็คือสองล้อหลังนะคะ ก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ เป็นล้อโรตารี่นะคะ ตัวแม่แรงเองนะคะ ก็จะมีสองสูบนะคะ ก็คือเป็นข้อดีนะคะ เพราะว่าแม่แรงตะเข้บางรุ่นนะคะ บางตัวนะคะ ก็จะเป็นแบบเฟืองนะคะ เวลาใช้งานนะคะ ก็จะพังง่ายพังเร็ว แต่ถ้าเป็นของเรานะคะ เป็นแบบสองสูบนะคะ ก็คืออายุการใช้งานของเขานี่ก็จะค่อนข้างนานเลยนะคะ มีสองสีให้เลือกด้วยกันนะคะ
อืม
มีแดงและน้ำเงินนะคะ
ใช่
ให้คุณลูกค้าดูใกล้ๆอ่านะคะ ก็คือตัวสองล้อหลังนะคะ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ อ่า
อันนี้
เนี่ยค่ะ
สามจุดห้า ตันนะคะ
ค่ะ
อ่าในกรณีที่ลูกค้าสั่งซื้อแม่แรงตะเข้ สามจุดห้า ตันนะคะ ทางเราแนะนำให้ซื้อสี่ขาค้ำเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยในการใช้แม่แรง สามจุดห้า ค่ะ ในการซ่อมรถอยู่ใต้ท้องรถนะคะ ทางบริษัทเราแนะนำให้ซื้อสี่ขาค้ำสามตัน กับสี่ขาค้ำหกตันไปด้วยค่ะ
ก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ ในการสั่งสี่ขาค้ำสามตันกับหกตันนะคะ
โอเค อืม
อันนี้คือแม่แรงตะเข้ สามจุดห้า สีแดงนะคะ ของบริษัทเราแม่แรงตะเข้ สามจุดห้า ตัน ของเราจะมีสีแดงและสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักแชทสั่งซื้อเลยได้นะคะ
ลองลองโยกให้ดูหน่อยค่ะ อันนี้ก็จะเหมาะกับรถยนต์ทั่วไปนะคะรถไม่ว่าจะเป็นรถเตี้ยหรือธรรมดานะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ รับน้ำหนักได้มากสูงถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับอู่ซ่อมรถยนต์นะคะ ก็มีติดอู่ไว้ติดบ้านไว้ก็ดีค่ะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ ดูแลง่าย
ใช่ค่ะ
เอาไว้ maintenance อ่าต่างๆนะคะ แต่แม่แนะนำนะคะให้ยกเอาตัวแม่แรง สามจุดห้า ตันยกรถค้างไว้นะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้นะคะ แนะนำให้คุณลูกค้านะคะ ซื้อเป็นตัวขาค้ำไปด้วยนะคะ ทางเราก็มีให้เลือกสองแบบนะคะ มีเป็น สาม ตันกับ หก ตันนะคะ ตัวขาค้ำก็สามารถปรับระดับได้นะคะ
อืม
ซึ่งเขายกได้ต่ำสุดเท่าไหร่นะคะ ขาค้ำ
ยกต่ำสุดได้นะคะ อยู่ที่ สามสิบห้า ค่ะสำหรับ
สามสิบ
หก ตันนะคะ
ยกได้ต่ำสุด สามสิบห้า เซนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วยกได้สูงสุดเท่าไหร่คะ
หกสิบ เซนค่ะ
อ่ายกได้สูงสุดถึง หกสิบ เซนติเมตรเลยนะคะอ่าแล้วตัว สาม ตันล่ะคะ
สาม ตันนะคะ ยกต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก นะคะอ่า
อ่า
ยกสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะคะ
อ่า
น้ำหนักของแม่แรงสี่ขาค้ำสามตันอยู่ที่ ห้า กิโลค่ะอ่า
ใช่เบาค่อนข้างเบาอยู่นะคะแต่แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะคุณลูกค้าถึงน้ำหนักจะเบานะคะแต่ตัวเขาก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะคะ
อืม คะ
ใช่ค่ะก็จะได้เป็นสองตัวแบบนี้ไปเลยนะคะในหนึ่งกล่องนะคะตัวขาค้ำเองนะคะเขาสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะอ่านี่นะคะก็คือแล้วแต่คุณลูกค้านะคะจะปรับขึ้นปรับลงนะคะแล้วแต่ระยะที่ลูกค้าต้องการนะคะก็คือช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะคะในการที่ลูกค้าจะ maintenance ต่างๆนะคะท่านใดกำลังมองหานะคะจะซื้อติดบ้านติดรถหรือติดอู่ไว้ก็ดีนะคะช่วยทุนแรงได้ดีจริงๆนะคะ
ใช่ ถือว่าคุ้มมาก
อ่า
จะซื้อคู่กับแม่แรงตะเข้ สามจุดห้า ตันก็ดี อ่า
ค่ะจะซื้อแยกก็ได้นะคะ
อืม
แล้วก็บริษัทของ เจ เอส ของเรานะคะก็ไม่ได้มีสินค้าเพียงเท่านี้นะคะยังมีสินค้าอื่นอีกมากมายนะคะอาทิเช่นลิฟต์ยกรถสองเสานะคะมีทั้งแบบคันบนและคันล่างนะคะหรือจะเป็นเครื่องถอดยางเครื่องถ่วงล้อนะคะเราก็มีมีทั้งเป็นแบบของรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์นะคะไม่ว่าจะเป็นแท่นดึงดันเราก็มีนะคะห้องอบพ่นสีเราก็มีค่ะแล้วก็เป็นเครื่องตั้งศูนย์ลิฟต์กรรไกรตั้งศูนย์ฝังพื้นวางพื้นนะคะแล้วก็ลิฟต์กรรไกรแบบไม่ตั้งศูนย์เราก็มีนะคะซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถเข้าไปเลือกชมนะคะได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอส ได้เลยนะคะมีมากมายหลากหลายครบวงจรแน่นอนค่ะคุณลูกค้าพร้อมเปิดอู่เลยนะคะหรือท่านใดต้องการจะเปิดอู่แต่ไม่มั่นใจว่าต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะก็สามารถทักเข้ามาคุยกับพี่ๆเซลล์ของเราได้เลยนะคะพี่ๆเซลล์ของเราพร้อมให้คำปรึกษาคำแนะนำกับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
ใช่ ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามเรานะคะ แนะนำให้กดติดตามเราไว้ค่ะ อ่า จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆของเราด้วย
ใช่ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ